บันเทิงมื้อเที่ยง
บันเทิงมื้อเที่ยง
สนับสนุนโดย Dcatalog โทร 02 300 9000
มาแล้วมาแล้ว หลายคนรอคอยช่วงนี้มาแล้วมาแล้วนะฮะกับ Dcatalog ครับโทร
จ้า
02 300 9000 ครับ
ค่ะ Dcatalog นะคะ แหล่งรวมสินค้าดีราคาดีช็อปง่ายดี ซื้อใช้เองก็ดี ซื้อไว้ขายก็แสนจะกำไรค่ะ
ครับ
ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันขับรถไปนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่เพราะ
แค่ยกหูโทรเท่านั้นเอง
โทรตอนนี้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกฟรีนะครับผมนะพร้อมกับแคตตาล็อกฟรีส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับที่ 02 300 9000 รีบโทรไปด่วนเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้ เอาใจสาวสาวค่ะ
ว่ามาซิยังไง
หลายคนอยากจะเจอกับแป้งที่เรียกได้ว่าปกปิด แล้วก็ขจัดทุกปัญหาที่เราเจอนะคะแป้งที่ไม่ทำให้หน้าเราเทา
ครับ เออ
แป้งที่ควบคุมความมันได้
เออ
วันนี้ค่ะหนึ่ง item ของสาวๆ และเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ภูมิใจนำเสนอจริงๆ ค่ะแป้งเค้ก
ครับ
two way บาบาร่าค่ะ ที่มีคุณวุ้นเส้นเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเป็นแป้งหน้าเด้ง
อืม
ผสมรองพื้นกันเหงื่อ
อืม
กันน้ำมี
บะ
SPF 20 เนื้อเนียนช่วยปกปิดจุดด่างดำและริ้วรอยค่ะ
ครับ ครับ
ติดทนนานตลอดทั้งวัน อันนี้กวางใช้เองกวางบอกเลยว่า
อืมเป็นคราบแมปเกลี่ยงนะ
เลอค่าจริงๆ เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบคุมความมันได้รสจริงๆนะคะ
อ๋อ หา มีเฉด
มี2เฉดสีด้วยกันค่ะ เบอร์ 1สำหรับผิวขาวผิว2สี
ครับ
และเบอร์2สำหรับผิวคล้ำนะคะ วันนี้จัดให้สาวๆในราคาพิเศษด้วย
ครับจากปกติที่ 1,280 บาทนะครับผมซื้อ 2 ตลับวันนี้ครับพิเศษเพียง 1,199 บาท
เย
ตลับละ 500 กว่าบาทเองนะฮะคุ้มเวอร์จริงๆเลยนะครับโทรเลยตอนนี้ที่เบอร์
้
02 300 9000 ครับเฉพาะ 20 สายแรกเท่านั้นนะฮะจะได้รับส่วนลดมากกว่าเดิมอีกด้วยนะครับและข่าวดีตลอดทั้งเดือนนี้นะฮะ Dcatalog เขาลดเพิ่มให้สูงสุดอีก 15% เลยนะครับผมเพียงโทรเข้ามาขอแคตตาล็อกนะฮะรับสิทธิ์เป็นสมาชิกฟรีที่เบอร์ 02 300 9000 นะครับชอบสนุกกับสินค้ามากกว่า 400 รายการที่ Dcatalog ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
อุ้ยแต่วันนี้ชอบจังเลยอ่ะกับบาบาร่า
ใช่แล้วนี่ชาวบันเทิงมื้อเที่ยงที่ชอบ
อ่ะ
makeup แต่งหน้าบ่อยๆเบื่อที่จะต้องเติมแป้งตลอดทั้งวันนี่บาบาร่าเลย
ใช่ค่ะ หลังกล่องเขาตั้งราคา 1,280 บาทจริงๆแล้วถือว่าคุ้มมากนะ
โอ้โลด
เพราะเนื่องจากว่าคุณสมบัติพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะคะ
อ่า
แล้วเนื้อแป้งแบบดีเนียนอัดแน่นค่ะ
อ่า
แล้วเกลี่ยสบาย คือกวางเป็นคนแต่งหน้ากวางจะรู้ว่าแป้งอะไรดีไม่ดีกับสภาพผิวของเรา
เออ เออ
นี่ปกปิดได้ดีมากนะคะ
ใช่หน้าไม่เทาด้วย
ใช่ แล้วเลือกง่ายๆค่ะ
นะ
มี 2 เบอร์ เบอร์ 1สำหรับผิวขาวและผิว 2 สี ส่วนเบอร์ 2 ค่ะสำหรับผิวคล้ำนั่นเอง วันนี้สิทธิพิเศษสำหรับชาวบันเทิงมื้อเที่ยงเท่านั้นกับราคานี้ที่นี่ที่เดียว
ครับ
รีบยกหู 02 300 9000 ค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
บันเทิงมื้อเที่ยงเราจะมีสินค้าราคา
ว้า
ว้าว อะไรมาฝากนะคะ จาก Dcatalog ก็รอติดตามแล้วกัน แล้วก็เตรียมโทรศัพท์มือถือไว้ข้างๆเลย
ครับ
เพราะว่าราคาพิเศษแน่นอน
ครับผมนะฮะขอบคุณแล้วกันนะครับช่วงนี้ขอบคุณแล้วกันสำหรับใครอยากช้อปปิ้งนะครับผมนี่เลย
จ้า
Dcatalog ครับโทร 02 300 9000 นะฮะนอกจากบาบาร่าแล้วนะฮะในแคตตาล็อกเนี่ยยังมีหลากหลายสินค้าฉะนั้นแล้วโทรไปขอแคตตาล็อกแล้วมาช้อปปิ้งกันที่บ้านได้เลยมา
จ้า ค่ะ
ช่วง
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ
ครับ
เราไป
พักชมสิ่งที่น่าสนใจ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อในบันเทิงมื้อเที่ยงค่ะ
จ้า
ไม่ต้องเติมหน้าระหว่างวัน
Dcatalog โทร 02 300 9000
บันเทิง